คุณผู้ชมครับการค้าที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนั้นร้านค้าท้องถิ่นโดยเฉพาะโชห่วยจำเป็นต้องปรับตัวให้ทันนะครับกระทรวงพาณิชย์เชิญร้านค้าท้องถิ่นต้นแบบครับมาร่วมหาแนวทางพัฒนาร้านค้าให้สามารถแข่งขันกับห้างโมเดิร์นเทรดและการค้าออนไลน์ได้ครับ คุณณพินทร์ศรีสรรพางค์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ประชุมรับฟังความคิดเห็นแนวทางการพัฒนาธุรกิจค้าส่งค้าปลีกทั่วประเทศเพื่อให้ร้านค้าท้องถิ่นโดยเฉพาะโชห่วยสามารถแข่งขันกับห้างโมเดิร์นเทรดขนาดใหญ่และการค้าออนไลน์ได้นะครับ โดยกระทรวงพาณิชย์ได้เสนอโครงการในปีงบประมาณ 2568 ที่จะส่งเสริมให้ร้านโชห่วยเติบโตอย่างแข็งแรงรวมทั้งยังเตรียมส่งเสริมการนำเข้าสินค้าชุมชนมาขายในร้านค้าส่งค้าปลีกเช่นการรวมกลุ่มเพื่อสั่งซื้อสินค้าการจัดการระบบอิเล็กทรอนิกส์และระบบจัดการสต็อกสินค้า ตั้งเป้าเพิ่มมูลค่าตลาดในธุรกิจค้าส่งค้าปลีกเป็น 5.5 ล้านล้านบาทจากปัจจุบันอยู่ที่ 3.6 ล้านล้านบาท ภายใต้การพัฒนา SME ที่เป็นรากฐานของประเทศ สู่เป้าหมายเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจคิดเป็น 40% ต่อ GDP ภายในปี 2570 จากปัจจุบันอยู่ที่ 35.2% นะครับ ด้านคุณสมชายพรรัตนเจริญประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์สมาคมค้าส่งค้าปลีกไทยบอกว่าจากการสอบถามผู้ประกอบการในต่างจังหวัดภาพรวมกำลังซื้อของประชาชนยังคงชะลอตัว ภาครัฐจึงควรเข้ามาส่งเสริมศักยภาพการค้าออนไลน์รวมถึงเติมกำลังซื้อ อย่างกรณีที่รัฐบาลกำลังพิจารณาแจกเงินหมื่นเฟสที่ 2 ควรจะกำหนดเงื่อนไขการใช้จ่ายเพื่อให้กระตุ้นเศรษฐกิจได้ตามเป้าหมายนะครับเนื่องจากมองว่าเฟสแรกนั้นกระตุ้นเศรษฐกิจได้ไม่มากเพราะคนที่ได้รับเงินนำไปใช้จ่ายอย่างอื่นมากกว่าการบริโภคครับ
ถ้าแจกเป็นเงินสดบังคับไม่ได้ก็ไม่ควรแจกเพราะมันถือว่ามันไม่ได้ไปสู่เป้าหมายเหมือนว่าเราจ่ายเงินไปเพื่อการนี้แต่ไม่ได้เพื่อการนี้ แจกไปมีเงื่อนไขแบบเดียวกับธงฟ้าประชารัฐธงรัฐบาลเนี่ยแจกไปแล้วก็โฟกัสว่าไปร้านไหนอะไรยังไงแล้วก็ควรจะจำกัดเฉพาะร้านค้าที่เปราะบางไหมเพราะเราแจกผู้เปราะบางแล้วเรามีกลุ่มอาชีพเปราะบางกลุ่มเปราะบางก็คือกลุ่มที่ถูกรายใหญ่เบียดบังจนเขาเปราะบางมากจนดำรงการค้าอยู่ไม่ได้อันนี้เป็นร้านค้าที่เราถือว่าเป็นผู้ประสบภัยจากพายุการแข่งขัน